อันนี้อีกหนึ่งเมนูยำนะคะ
วายอย่างรอ
เชฟออกกล้องไหมครับวันนี้
ไม่ค่ะ
ไม่ออกเนาะวันนี้ไม่ได้
เพราะว่าไม่เปรี้ยว
วันนี้ไม่ได้ วันนี้เชฟไม่เปรี้ยว อันนี้คือ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
อืม
ออกโตพุสเหรอ
เย็บ
เพราะว่าอันนี้มันเป็น อันนี้ปลาหมึกยักษ์นะคะ เอาหลายด้วยเนาะ
กระมังมันน้อยหรือเปล่า
ก็เลยดูเยอะบอก
ประมาณ
แล้วก็
เอาขนมไปครับไอ้
อันนี้
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เอา พอๆกัน อันนี้คือผักกูดนะคะ
ขนมก็ไอ้
มะเขือเทศขึ้นช่ายต้นหอม
ยาเนี่ย เล่าเลย
ใส่ลงไปเลย
ผมว่า
ลงไปแต่ละขั้นตอนค่ะ
ร้อยนึง ว่ามันเท่าไรไปเลย ห้าสิบไปเลยชาวันเจ็ดสิบเออ ครบแล้วครับ
หัวอีสวน
ได้ หมดแล้ว
เอาของไฟดัง บ๊ายบายเชฟเจโฟอีกแล้วนะคะ
กิษณาบอก แล้วบ่ได้โทรหากูดอก
ต้องหาคุณยายเหรอ
อืม
เราจะมาดูหน้าตาที่ตอนที่เสร็จแล้วกันนะคะ
อันนี้อันนี้คือ ผู้ชายแล้วล่ะไม่ได้ ซักเสื้อผ้าเลย แต่เสื้อผ้าไปโยนให้ซักเยอะ เอาเลยคุณนะ
วันนี้ผักกูดพอดีพอดีไม่มากไม่น้อย
ตอนแรกว่าจะเอากำเดียวไปสองเสียบ
ไล่ ไล่
มาดูบัตรว้าว
ไล่